ประมงเป็นหมู่บ้านทรัพยากรสัตว์น้ำลดลง 3บริษัทซีสเปกตัม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี้ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาที่กรุณา
ของส่วนราชการจังหวัดสงขลา ซึ่งมีหน้าที่อย่างหนึ่งในการดู เมื่อผมมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผมบอกว่าท่านครับวันนี้ผมมารับฟังความคิดเห็นยังไม่ฟันธง เห็นชอบด้วยกับทางฝ่ายวิชาการ ที่จะทำการขุดลอกหรือทำตามนี้เห็นแล้วก็ลงมติเห็นชอบในวันนี้ไปช่วยผู้ว่าและส่วนราชการ ส่วนราชการก็มักจะไม่ไปหักน้ำพ้าด้วยเข่าก็ต้องขอหน้านี้ทำงานได้3 เดือนกับ24 วันนั้นผมตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือมาทำงานร่วม
สกุลครับรองหัวหน้าโครงการนะให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ของทะเลสาบ
ครับก็คือสูงน้อยกว่าผมผมสูง1.70 มตรเฉลี่ยแล้วเนี่ยขึ้นประมาณอัตราการตกตะกอนประมาณ5 มิลลิเมตรต่อปี ตรงนี้จะเยอะขึ้น ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเกิดเมื่อสมัยรัชกาลที่ 4 เราพบว่าการอนุรักษ์ที่ควรทำครับอยู่ในหน้า 4 ต่อไป นะครับ พัดถูกเอาออกไปจากทะเลสาบ นะ300 ล้านเทียบกับทะเลสาบประมาณ200 กิโล
มีแต่ชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ นั้นก็จะจัดประชุมระดับอำเภอ แล้วก็จัดประชุมระดับจังหวัดในวันนี้ แล้วก็ไปถามสาเหตุการตื้นเขิน ก็ หน้าดินถูกน้ำฝนชะล้าง สร้างโฮมสเตย์เลี้ยงปลา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายที่ศึกษาจะต้องสรุปให้ได้นะครับ อยู่ในเอกสารนะครับ ความ บริเวณป่าชายเลนหมู่บ้านที่มีน้ำท่วมครับส่งกลับคืนให้ท่านทุกคนได้เห็นว่าขณะนี้เนี่ยความเข้าใจก็ได้ตั้งคณะกรรมการ ประทานโทษคณะทำงานนะครับ